เอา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 อีเอาไอ้ Duker กูถีบมึงเอาเอา เอาเอาไอ้สัตว์เอาเอา
ซูนีเอากับลิงบาบูนออกมาเป็นควายศรรามาก ลิงบาบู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 
มา เกมยังตึงเกมยังตึงเกมยังตึง มาดิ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  ไอ้หมอ ไปหนีดีกว่าหนีดีกว่าว่ะ
Nope.
แอบดีกว่าวะ มาดิมาดิสอนรามโนวันโนก็อตสอนรามโนวันโนก็อตสอนรามโนวันโนก็อตมาดิเอาอยู่ไหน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 ละ เฮ้ยหัวแตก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 เฮ้ยแตก
โอเคมันจะลงมาฝั่งนั้นกูเห็นละ จากการคำนวณทางขวากระโดดมาแรงลมโอเคทางซ้ายแป้งยังไม่โดนใคร เอามาดิแป้งเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย อะไรคนดูไอ้สัตว์ ไอ้โกงใช้ไอ้วอเกมแรกเขาบอกเขาห้ามใช้ไอ้วอไม่ใช่หรอเอ้า กูบอกมันตั้งแต่ก่อนเปิด stream กูบอกห้ามใช้ไอ้วอแล้วเรียนอันนี้ไม่ใช้ไอ้วอเฉยเลย
ครับสวัสดีสนามนี่คือสนามครับ
ไม่นับนะเกมนี้ไม่นับนะครับเกมนี้ไม่นับนะไม่เป็นไร
มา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 
เฮ้ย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  ใครวะไอ้เหี้ย
มามามาดิมาดิมาดิมาด
ไปไอ้หมามันดีใจไปก่อนนะครับมันก็ดีใจอย่างนี้แหละปกติ
ิ
พี่สกามครับบอกรักหนูพัน
ผมเกิน
เฮ้ย รักนะครับหนูพันให้เติมแค่ทีนึงก็ได้นะครับ มา เอาแอบทำไมอะครับคือไม่ไหวหรือยังไงอะเฮ้ย
ขอให้พี่ศรรามมีความสุขมากๆและก็ได้กับอีซูนีเร็วๆนะครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ ตึงไงตึงกันไงครับ
ได้กับแม่มึงเร็วๆแม่มึงโดนกูเติมไปแล้วครับไม่ต้องบอกหรอก
กากว่าควายซูนีย
มาเด้
โอ้ยกู
า
กากอะไรหรอ
แตกโอ
บอกกูทีนี่กากอะไรหรอเมื่อกี้กูยังไม่พร้อม
้ โอ้
กูยังไม่พร้อมนะตากาตัว
เอ้ยเอ้ยใครใครรัก Duker บอกหนึ่งใครรัก Duker บอกหนึ่งครับ
มาเลย มาเลย
โอ้
เฮ้ยกูจะตาย
อีซูนีขายฮีโดนนิโก้เทิงฮีโบ
ตาย
แม่มึงโดนไอ้โก้เติงหีแม่มึงเองหรือเปล่าครับ เอามาเลย เฮ้ย
ศรรามเอาตูดมากะตูดลิง
ตอนนั้นมันเกินโอ้โอ้บังไอ้วอ
ออกมาออกมา
ออกมา
กินกล้วยไหมครับลิงบาบู บาบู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 
กูไม่ใช่
โอ้ยเชียนหัว
ขอให้ได้กับซุนีไว้นะคะอีซุนี
ไอ้ได้กับแม่มึงโอ้โหแต่ละตัวคุย
เออ ขอดูครับเชื่อคนละลายเลยครับผมคนละลายเป็นกำลังใจ
ไม่นะคนดูอันนี้ไม่ไม่ไม่โหดนะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ฝีมือเลยนะ อันนี้จริงแล้วอ่ะ
บอกรักอีซูซุหน่อยครับพี่เดียวให้ห้าร้อยวอพ่อมึงตาย
พ่อมึงเองก็เปล่าครับมึงไม่ให้กูหรอกกูรู้นะเพราะปากพวกมึงอ่ะฟังปากกูนะปากพวกมึงนะมันตอแหล ตอแหลกันนะพวกมึงไอ้เหี้ยแม่ไม่เคยมีใครพูดความจริงหรอกไอ้สัส
ใครโทรมาวะไอ้มอนไอ้มอน เอาไว้
ขอตึงๆนะขอตึงๆนะ
เกมตึงอยู่เกมตึงอยู่ครับเกมตึงอยู่ครับเกมโทรมา
ถึง
ไม่ตึงนะไม่ตึงนะไม่ตึง
ก็เป็นโสเภณีนะคะ
ไม่ใช่ครับแม่มึงเองอะไรโสเภณีน่ะนะกะลี่ชักอะไรเหี้ย แม่มึงเห่ากะหรี่นกสองหัวลิ้นสองแฉก ลองแม่เขาเป็นกะหรี่
เป็นกะหรี่ไม่ยอมมองย้อนไปแม่มึงเองเลยเนาะไอ้คนดู กูได้ชอบจริงๆเลยแหละคนไทยเนี่ยมันอย่างนี้ตลอดเลย
บาบูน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 บาหล่อจังครับเหมือนลิงบาบูนเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ลิงบาบูนไม่เย็ดแม่คนดูไอ้สัตว์
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกหนึ่งครับเอาบอกหนึ่ง ไปดิ
โอ้แตกแหวก ไอ้ลูกไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยอะไรเย็ดแม่เคยตกเตียงแล้ว
ตายอีซุนีตายโหง
แม่มึงก็เปล่าครับตายโหงบ้านพ่อ
ข่าวสั้นค่ำนี้อีซุนีโดนลุงพลหลอกเซิงตายที่วัดบาบูนอารามหลวง
โอ้ยเย็ดแม่โอ้โหบาดกันเอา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 ไอ้เหี้ยเอาไอ้ลูกเกอร์กูมีเอาเอา เอา เอาไอ้สัตว์เอา
อีซุนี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 อีซุ กินกล้วยไหมครับลิงบาบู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  ลิงบาบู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 
กูเอาจริงด้วยสัตว์
อยากหนึ่งถึงหนึ่งจังครับพี่ชายห้าห้า
ดู
ห้าห้า สุนีหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง
กูเอาจริงอ่ะ กูยันจริงอ่ะ
แม่งเอ้ยมันโดนโดนโดนลิงทำร้ายร่างกาย
อย่า
สเปคคอมพี่อะไรครับของสาระราคาเท่าไหร่
กูทำจริงด้วยไอ้สัตว์มึงมาดิ กูบอกมึงว่าไอ้ดุ๊กเกอร์ มึงตลกมากไหม
ฮ่า
นี่ไหนวะ
กูถามว่ามึงตลกมากไหม
ตลกมากครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยยาดมตราสุนีของเทต้องมีสุนียืนสี่กับหมาใน
แตก ป้อง ป้องหัวแตก
เว้ยโดนแรกตัวไอ้เหี้ย
หัวแตก
มีสลึงพันบางพี่บาทอย่าได้ขาดป้ากูจะถีบให้หลุย
มึงลองคิดสภาพดิคนดู มึงลองคิดสภาพว่ามึงอยู่ใกล้ๆกูเนี่ยมันจะมีสภาพเป็นยังไงไอ้เฮียดุ๊กเกอร์น่ะนะอีกตัวนึงอ่ะ กูบอกว่าไงกูบอกอย่ายิงขากูบอกอย่ายิงกูมันบักกู
หนึ่งร้อยสิบสอง
มึงไม่ได้แหกตาดูหรอ ลงไปนอนกับพื้นอ่ะนั่นแหละ กูตลกกับมึงไหมดุ๊กเกอร์กูถามว่ากูตลกกับมึงไหม
สวัสดีพี่สอนหัวเขีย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 ว
มา เรียกสติเรียกสติก่อนเรียกสติก่อน
เอฟ ซี ครับพี่ศรรามโนหนึ่งโนวัน
เออรู้แล้วครับกูตึงอยู่ยัดแม่
ลูกอิสุนี
มาดิ
1-1 กับเวียเรล่า
โง่ กูบอกแล้ว อย่ากับกู กูแล้วกูเอาจริงอ่ะกูไม่เล่น
พี่ครับตาหน้าผมอยากหนึ่งถึงหนึ่งกับศรรามราชาฟี
กูยิงเข้าหัว
โอ้
ฟายอะครับได้ไหม
กูเอาจริงกูยิงจริงอ่ะ กูทำจริงอ่ะ โกงกู
สเปคคอมอะไรครับขอสาระ
มามามาอยากมาตาตาฟันต่อฟันมา
มันโกงกูอ่ะมันมีสภาพเป็นยังไงมึงแหกกูแหกตาดูเอาอ่ะ มันไม่มีทางกล้าโกงกูอีกแล้วต่อไปเนี้ยมึงเชื่อกูไหม คนเราถ้ามันได้ลองอะไรครั้งหนึ่งแล้วอ่ะมันจะไม่กล้ามันหลาบจำไง
อีสุนีหีหมอย
มึงตอบกูด้วยใครคือราชาฟีฟายดูเกอร์ กูถาม
ที่ศรรามครับ
ยากหนึ่งถึงหนึ่งด้วยอะพี่ตาต่อไปอะ
น่ะ
ศรรามน้ำเพชร
สารามน้ำเพชร มึงจะเอาตีนึงเหรอวะเฮ้ย กูถามว่ามึงจะเอาอีกตีนึงไหม
เรียนสูงสูงจะโด้มีงานดีๆทำถ้าไม่เรียน
อ๋อหนึ่งตีนไม่พอตีนไม่พอเอาสองตีน
อ่า
หนังสือจะเป็นเบสศรรามดูแว
ที่เอาแต่ใจ
สุนวยหัวเทียอา
ก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยส่งข้อความแม่มึงอ่ะ
เอาเพียงเพียงแล้วไม่ไม่ได้นั้น
ซูนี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 
ตึงหน่อยดิ
ดูแลให้เธอปลอดภัย
ผู้ชายผมโคตรเก่ง
มาดิ มาดิ บอกแล้ว กูทำจริง กูต่อยจริง
อันทัววันพันที่เลี้ยวรถยังไม่สดเหมือนซูนีโดนรุมเซิง
ไม่เก่งนะไอ้นี่ไม่เก่งนะไม่เก่งเลยนะ
ห้องสร้างห้องเปล่าเลขห้องเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
คนดูมาตัว
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่มันขาวเดียวเลยมันดูดอะไรมาหรือเปล่าวะ
แม่แม่สาม คุณคุณนี่ช่วยส่งข้อความ
อ่า
เป็นเกียรติมากครับที่ได้หนึ่งถึงหนึ่งกันราชาศรราม
เอามาดิ
ก็ฉันอยากอยู่ข้างเธอตลอดไป และให้เธอปลอดภัย
พี่ศรรามเก่งนะเก่งแต่ปาก
มาดิ น่า